สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้อยู่ที่ร้านมอเจริญ มอเจริญยนต์นะครับ ร้านน้องมิกนะ ไม่ได้มานานแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาอัปเดตสักหน่อยนะครับ โอ้ดูละโล่งขึ้นนะตรงนี้ ขายดีนะ ไม่เหลือเลย
ดีทำที่ตากข้าว
รถยนต์ไปมาแล้วครับ ปกติจะจอดตรงนี้นะสี่ห้าคัน
ตากข้าว
เอาคันนี้ก่อนเลยพี่
ตัวนี้ปีห้าสี่เก้าห้า
ปีห้าสี่ ดี ซี เก้าห้า คันนี้เปิดเท่าไหร่
เปิดสามสิบแปดครับ ต่อรอง
สามสิบแปดต่อรอง
ครับสายยางใหม่สองเส้น นี่เกี่ยวเองเลยครับ
ยางใหม่สองเส้น
ครับ
สามแสนแปดหมื่นบาท ดี ซี เก้าห้า นะครับคันนี้
เก้าห้า เกี่ยวเองเลยตัวนี้
ได้ล้อแท็กใหม่
ครับใหม่ สองเส้นยังล้างไม่เสร็จ
เอาใครที่ชมคลิปแล้วนะครับ สนใจคันไหนก็ตามมาดูนะ ร้านอยู่ที่บ้านมะระ ตำบลน้องติง
ใส่เกลียวเลดแล้ว
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ
ปากคอเลด
โอ้
ใส่เกลียวดันเลด
เกลียวดันเลด ปากคอเลด
เกลียวดีดีกว่าเดิม
เกลียวใหม่
ครับ เกลียวใหม่ ไม่ต้องมีผุดโผล่
สามสิบแปดนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานเนาะพี่
ครับก็เกลียวเองอยู่นะ
นี่ก็เพิ่ง จบงานเกี่ยวนะ
ล้าง ล้างไม่เสร็จ
ใช้งานปกติ สามสิบแปดไป เอาคันนี้ต่อเลยพี่
ตัวนี้เปิดห้าสิบแปดครับ
คันนี้ห้าสิบแปด หกล้อดำ
เป็น เจ โอ แปด ซี ครับ
โอ้ เครื่อง เจ โอ แปด ซี
สีนอกครับภาษี
ภาษีนอก
ภาษีหกห้า แอร์เย็น
โอ้ ภาษีเต็มด้วย
ครับ
แอร์เย็น
ครับ
อย่า
แอร์เย็นมากตัวนี้
อันนี้สมอหรือว่าปีกนกเนี่ย ข้างๆเป็นรุ่นสมอนะ แต่ ชุดกระจังเป็นปีกนก
ซีที่อยู่ฝั่งนี้เลย
เปิดได้ไหม
เปิดได้
ภายในครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นสมอครับ ดูจาก คอนโซลแล้วนะ
คล้ายๆนายยักษ์
สมอซิงไฮเทคครับตัวนี้ แต่ว่าเขาใส่ชุดหน้าเป็นไอ้ ปีกนก เนาะ เนี่ยชุดนี้จะเป็นสมอแล้ว ข้างในก็สมอ
เอเย็นมากเลยตัวนี้
แต่เขาใส่กระจังกับไฟ
ไม่ว่าจะเปลี่ยน
ของไอ้
ว่าจะซื้อกันชนมาแล้วยังไม่ได้ใส่ว่าจะใส่เป็นเหล็ก
อืม มันเป็นตัวใหม่กว่าปีกนกนะครับคันนี้ ภาษีเต็ม
สีนอก
ภาษีนอก
สีนอก
เอฟ ดี
เอฟ ดี หนึ่ง J อะไร
อ๋อ
เอฟ ดี หนึ่ง J G D ภาษีนอกเนี่ย
ก็สีนอก
ก็จะเปลี่ยนแผงข้างถ้าเปลี่ยน
ยางก็ใหม่ๆเลย
เปลี่ยนแผงข้างกับฝาท้าย
ตัวนี้มัน แผงไม่สวยเนาะ
ครับ
ตัว
แผงไม่สวย
แผงข้างกระบะ พื้นล่ะพี่
พื้นโอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ว่าจะทำใหม่อยู่ ขายตาม
พื้นก็มีบุบนะตามสภาพครับรถใช้งาน
ครับบางทีเนี่ยตรงนี้พวก แมคโครมือแมคโครมันยกไม่พ้น
อ๋อ
ก็จะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแผงข้างฝาท้าย
แผงข้างไม่สวยครับ
เปลี่ยนพับเปลี่ยนอะไรใหม่
ตัวนี้หกสิบไหม
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า แผงห้าสิบห้าครับ อู้ยางสวยนะ
ยาง
ยางใหม่ๆเลย
ครับ ยาง ยางใหม่น่าจะสี่เส้น
ข้างหน้าก็ใหม่ ก็สีสวยครับ
มีใหญ่สุด
ก็สีสวยเนียนอยู่ บั้นท้าย ท้ายก็ไม่ค่อยสวยครับ
ทำใหม่
เบี้ยวนะ ตามอายุการใช้งาน เนี่ย อันนี้ท่ออะไรวนขนาดนี้โอ้
เอาวน เอาวน
เป๊ะๆเลยไหมพี่ตัวนี้ ห้าสิบแปดเนาะคันนี้
ครับเปิดห้าสิบแปดต่อรอง
ห้าสิบแปดครับ คันไหนต่อพี่
อันนี้ อันนี้สองหมื่นห้า
อันนี้สองหมื่นห้า
เครื่องไม่ติด
เครื่องไม่ติด
ครับมิซูไซโคลนขายตามสภาพ
ตามสภาพครับ
มีเครื่องเกียร์อยู่
สองหมื่นห้านะ เครื่องเกียร์อยู่แต่ว่าสตาร์ทยังไม่ติด
ครับ เอาไปทำอีกตรงนี้แต่คัสซีสวยคัสซี
ขายสภาพนี้เลยครับเอาไปเช็คเองนะ อันนี้ล่ะ
อันนี้หมื่นแปดครับ
หมื่นแปด
มีเครื่องเกียร์อยู่
เครื่องเกียร์อยู่เหมือนกัน
ครับ เกียร์อยู่
บี สองพันสอง
เป็นเครื่องนิสสัน
เครื่องนิสสัน ตัวมาสด้า
มาสด้า
หมื่นแปด
ครับต่อรองครับ
หมื่นแปดต่อรอง มีเครื่องเกียร์อยู่แต่ว่ายังไม่ติดคันนี้ไม่มีกระบะนะ
ครับไม่มี
เดี๋ยวไปดูต่อเลยครับ
สี่ล้อเครื่องแปดห้า
สี่ล้อ
ครับ
แปดสิบห้าแรงม้า อันนี้เป็นไรพี่คันนี้
วันนี้ว่าจะซ่อมเบรก
ซ่อมเบรกขับได้ไหม
เบรกมันติด มันขับไม่ได้หรอ
ยังขับไม่ได้
รถมันจอดไว้นานเบรกหลังมันติด
แล้วเครื่องมันติดไหม
เครื่องมันติดอยู่
เครื่องสตาร์ทติดอยู่
ครับ สามหมื่นห้า
อ๋อสามหมื่นห้า
เครื่องแปดสิบห้าแรง
เครื่องสตาร์ทติดนะครับ ตอนนี้กำลังเช็คเบรกอยู่
แล้วรถสีข้าว เอามา จอดไว้สองปีมั้งเบรก
สามหมื่นห้า
ครับสามหมื่นห้าเพลาใหญ่ด้วย
อืม นี่ก็ให้กระบะไม้นะกระบะไม้ ขนฟางเหมาะเลยนะเนี่ย เครื่องแปดสิบห้าแรง อันนี้อันนี้มาใหม่แล้วไม่เคยเห็น
มาไหม
หกล้อเนาะ
หกล้อ ร้อยเก้าห้าครับ
โอ้ สวยงามเลย
ร้อยเก้าห้า
เป็นหกล้อช่วงยาวครับ
หกเมตรห้าสิบ
มีบันได
ครับไฮดรอลิก
เครื่องร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้า เอช โอ เจ็ด ดี
เอช โอ เจ็ด ดี คันนี้เปิดเท่าไหร่พี่
วันนี้เปิด ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า โอ้โห
ต่อมาจากอูอินตาน ต่อได้มาปีเดียวเอง ฤดูเดียว เกี่ยว
ช่วงยาวขึ้นรถเกียวนี่ดูครับ สวยงามเลยนะ ดูข้างหน้าหน่อย ตัวนี้ปีกนก
ครับ
ตัวนี้ปีกนกนะครับ
นุ
เป็น ซิงไฮเทคปีกนก ห้าสิบเก้าต่อรองนะครับ
ร้อยเก้าห้า
ดูข้างในหน่อย
ไอเย็น
โปรงเลด แก้มเลด
เย็นดี
ชุดแต่งครับ
อืม
แอร์เย็นเพลงเพราะ
ครับไอเย็น
แอร์เย็นนะครับ คอนโซล วี ไอ พี ด้วยนะ
วันนี้ทำไมเอไม่เย็นเนี่ยโอ้ยขับยากครับแต่เอไม่เย็น
ภายในก็โอเคนะสวยอยู่ครับ นี่เบาะแคปก็ วี ไอ พี แอร์เย็นพร้อมใช้งานนะครับห้าสิบเก้าเนาะ
รอ
สวยอยู่ อันนี้ล่ะพี่ข้างบนเนี่ย
เจ็ดสิบ
นี้เพิ่งมาจากเกียว
ครับมาจากเกียวเเมื่อวานเก็บงาน
ดีซีเจ็ดสิบ
ล้ารอบ ครับเจ็ดสิบ
เท่าไหร่คันนี้
ขยายปากเรียบร้อยตัวนี้ตั้งไว้สามสิบแปดเลยครับ
สามสิบแปด เท่ากันไหม
ครับเท่ากัน
เท่ากับคันข้างหน้าเนาะ
ครับ
สามแสนแปดหมื่นนะครับ
ปากคอเลตตัวนี้
ปากคอเลดขยายปากด้วย
ครับ ขยายปาก คอเก้าห้า
ปากคอเกลียวเลด
ครับ
โอ้ ปากเท่าเก้าห้าเลยนะ
มา เก้าห้า ครับเก้าเก้าห้า
โอ้โห
เกลียวดีนะ
เกลียวดี
ครับ
นี่ก็พร้อมใช้นะครับ
ครับ ไม่ได้ล้างมาเมื่อวานนี้
เพิ่งมาจากเกียวนะครับ
เจ็ดเนาะเก็บงาน ที่ดิน
ข้างหลังเขาก็ทำใหม่นะ
มีเล่ม ครับ มีเล่มต่อ
ตูดทรงใหม่แล้ว
ใส่ตูดตูดเลดครับตัวนี้
อันนี้เลดนะ
ตูดเลดแต่พ่นสีสีส้ม ตูดใหม่ ฟางมันออกดีมันไม่
โอเค
ครับ
อันไหนต่อพี่
นั่นนะครับ
อันนี้รถอะไร
เป็นรถ เกษตรครับดำเกษตรแต่เครื่องมันพัง มันดำได้
ดำเป็นรถดำ
ครับดำได้แต่เครื่องมันรื้อมา
โอ้
ขายตามสภาพเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
ครับมีกระบอกดำอะไรยังอยู่ครับ
โอ้ชุดดำก็คุ้มแล้วเนี่ย
กระบอกดำ
เจ็ดหมื่นห้าทั้งคันนี่นะ
ครับทั้งคัน
เจ็ดหมื่นห้าครับ
กระบอกดำ
เครื่องมันเป็นอะไรนะ
เครื่องเขารื้อมาน่าจะ มันหลวมบ้อหรือยังไงไม่แน่ใจรื้อมาอย่างนี้นะครับ
อ๋อเครื่องเขารื้อมา
ครับ ฝาสูบก็มีมาอยู่ รื้อมา เลยมันจะตัดขายยังไม่ได้แยก มาหมดแต่ขาย
เครื่องเท่าไหร่พี่ตัวนี้
เครื่องน่าจะโตโยต้าปะตัวนี้ โตโยเอ้ย ตัวนี้ น่าจะโตโยต้าไอ สิบสี่บีป่ะ
ฝาก็มีเนาะ
ครับมีครับ
ฝามีฝาสูบมี แต่ว่าเขารื้อมาอย่างนี้
ครับ
ใครเก่งๆเอาไปเช็คได้
ใส่ใหม่เลยพวกเครื่องร้อย สิบร้อยอะไรเนี่ยอีสุ ทนกว่า
คานก็กว้างแล้วเนี่ย
ครับขานกว้าง ขานเอฟ ขานกว้างดำดิน
ก็ซีของอะไรพี่
แล้วที่เหล็กราง เขาสร้างมาจาก
อ๋อ
ของ ของเชียงกงปราสาทเนาะตัวนี้
คัสซีเป็นเหล็กราง
เหล็กรางสร้างมา
คัสซีสร้างเองครับ มันเป็นรถไอ เกษตรเนาะ
ครับเกษตร
เป็นรถดำเกษตรครับ
เกษตร
ชุดดำก็อยู่ครับ
ครับบอกดำอยู่โอ้ดำสวยดำ
โอ้ นี่
กระบอกดำก็ สองหมื่นห้าแล้วมั้งกระบอกดำ
โอ้แหนบหนาๆเลย
เกียร์สองลูกเด้เกียร์
เนี่ยผมอยากได้เฟืองท้ายเนี่ย
มีเกียร์สองลูก
เกียร์สองลูก
เกียร์สองลูก
ทำไมใส่สองลูก
ครับ ให้มัน รอบตารอบอะไรนี่บ่ไม่ได้
อ๋อ เกียร์สองลูกเลย
เกียร์สองลูก
นี่ครับ
หนัก
ก็บอกดำสวยครับ
หนักน่าจะสามตันกว่าแล้วมั้ง ได้เกียร์สองลูกอยู่
อันนี้กระบะมีแผงให้ไหม
แผงไม่มีครับมีแค่นั้นแหละครับอยู่ข้างบนนั้น
เป็นเหล็กคอก
เหตุผลอ้อยแต่ก่อน
อันนี้ดำได้นะครับกระบะดำนะ เนี่ยเข้าท่านะ เท่าไหร่นะพี่เจ็ดหมื่นห้าเหรอ
ครับเป็นห้าพันเลย
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ พันกิโลก็ได้ห้าหมื่นละมั้งพันกิโล
เจ็ดหมื่นห้า
สามตันกว่าแล้วครับ สองหมื่นเจ็ดพัน
อันนี้
รถเกี่ยวได้
เทเลอร์ลากพ่วงนะครับสองหมื่นเจ็ด
ครับเป็นหกสิบถึงเก้าห้า
หกสิบถึงเก้าห้า
คูต้า
สองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับสองหมื่นเจ็ด
โอเค
ล้อคู่
อันไหนต่อพี่
ฮีโร่ครับนี่พับได้สองหมื่นห้า
คันนี้ขับได้เลย
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า โตโยต้าฮีโร่
ครับฮีโร่
สองหมื่นห้าครับ ขับได้เลยนะ
เรื่องก็ติดนิ่มอยู่ครับ ขับมา
สองหมื่นห้าพัน คัสซีสวยไหม
แต่พอใช้ครับพอที ได้ ไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
มีเสริมแหนบด้วยนะครับ แหนบตรงสองเส้น พร้อมใช้งานครับคันนี้สองหมื่นห้า ภายในก็นี่ครับ ตามสภาพ